องค์การบริหารส่วนตำบลประสงค์วันนี้จะมาพูดถึงการทำบัตรผู้พิการกันนะครับ การทำบัตรประจำตัวของคนพิการจะต้องใช้อะไรบ้าง สิ่งที่ต้องเตรียมมาในการทำบัตรผู้พิการ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนผู้พิการ สอง ทะเบียนบ้านผู้พิการ สาม รูปถ่ายสองใบขนาดสองนิ้ว สี่ เอกสารรับรองความพิการ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับนะครับ ผู้ถือบัตรคนพิการจะได้รับเบี้ยความพิการเดือนละ แปดร้อย บาท บริการด้านการแพทย์ สามารถรับการบริการด้านสาธารณสุขของรัฐได้ทุกที่ทุกแห่งโดยไม่ต้องมีหนังสือส่งตัว บริการด้านการการศึกษา โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการจนตลอดชีวิต ส่งเสริมอาชีพและคุ้มครองการมีงานทำของผู้พิการ บริการให้กู้เงินทุนประกอบอาชีพโดยไม่คิดดอกเบี้ย การลดหย่อนค่าโดยสารได้อีกด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับการทำบัตรผู้พิการกันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย